น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เฉลิมพระชนมพรรษาครบเจ็ดรอบ ในสารคดีชุด แปดสิบสี่ กษาปณ์แห่งองค์ราชัน
คำว่าแอกริโคลาเป็นภาษาละตินหมายถึงเกษตรกรซึ่งองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาตินำมาใช้เป็นชื่อเหรียญเชิดชูเกียรติผู้นำที่มีผลงานที่มุ่งพัฒนาด้านอาหารการเกษตรและสภาวะความเป็นอยู่ของประชากรโลกให้ดีขึ้นและจารึกภาพบุคคลนั้นไว้บนเหรียญ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของคนไทย ทรงได้รับการถวายพระเกียรติคุณนั้นเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด โดยได้อัญเชิญพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จารึกลงบนเหรียญแอกริโคลาเพื่อยกย่องเชิดชูพระเกียรติคุณให้ประชาคมโลกได้ประจักษ์ถึงพระราชกรณียกิจที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตชาวชนบทให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และในโอกาสเดียวกันกรมธนารักษ์ได้จัดทำเหรียญกระสาบที่ระลึก จากทองคำโลหะสีขาวและโลหะสองสี ราคา หกพัน ห้าสิบ บาท ยี่สิบ บาท และ สิบ บาท ตามลำดับ โดยด้านหน้ามีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงฉลองพระองค์ลำลองพร้อมกล้องถ่ายรูปและแผนที่ ด้านหลังมีพระบรมรูปประทับอยู่ในนาข้าวท่ามกลางชาวนา ทั้งนี้ เพื่อยืนยันพระราชกรณียกิจนานาประการที่ล้วนมุ่งแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกรซึ่งเป็นประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศให้อยู่ดีมีสุขพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน